แปดแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ เอ่อ ตัวนี้เป็นรอก bait อะไรเนี่ย พี เอ็ม เอ่อ POWERFUL PH สี่พัน ไอ้สี่ร้อยนะ พี เอช สี่ร้อย ตัวนี้เป็นงานเกาหลีนะครับ เป็นงานเกาหลีหรือเปล่า หรืองานจีน ประมาณเนี้ยน่าจะเกาหลีหรือจีนนี่แหละนะฮะ พอดีมันไม่ได้เขียนบอกไว้นะนะฮะ หรือไม่ก็ไอตัวแท็กโลโก้มันน่าจะหลุดไปแล้วนะครับผม นะ รุ่นนี้มีตัวเกียร์นะครับ มีคลิกเสียงนะครับ ปรับเบรกนะครับผม ปรับคอน spool นะครับ อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เอ่อ option ที่เพิ่มมาก็คือนี่ตัววัดรอบนะครับ ตัวนี้เป็นตัววัดรอบนะครับ แต่ว่ามันจะมีแผ่นเป็นกระจกเนี่ย กระจกตรงนี้มันหายไปนะครับ เป็นแผ่นอะคริลิกปิดไว้นะครับ ไปหาอะคริลิกหรือหาแผ่นพลาสติกอะไรมาปิดเพิ่มก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้มันหายไป เดี๋ยวผมจะเซตศูนย์ให้ดูนะครับ เห็นไหม นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เซตศูนย์ได้ปกติ ดูตัวเลขวิ่งไหมนะครับ เห็นไหม ตัวเลขเดินนะ นะครับ ตัวเลขเดิน กลับมาศูนย์เหมือนเดิมนะครับ อ่า นะครับ ก็คือระบบใช้งานได้ปกตินะครับ เบรก เอ่อ อาจจะไม่ smooth นะครับ อาจจะมีกระเด้าบ้างนะครับ ก็ แนะนำให้ไปปรับไปแต่งผ้าเบรกเพิ่มเติมเอาเองนะครับผมนะ มีตัวเกียร์หมุนลื่นหมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้นะครับ เปิดหน้ารอก นะครับ ขอดูเบรกนิดนึงโอเคนะฮะ ฟังเสียง นี่คือเวลาปลาลากนะฮะ ปลาลากก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับตกหน้าดินบนเรือได้หมดนะครับ แม่นงแม่น้ำทะเลได้หมดนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับ ความจุสาย เขาไม่ได้บอกมานะครับ ถ้าเป็นเบสพวกนี้จะได้ประมาณอยู่ สองร้อย เมตรนะครับผม ประมาณนี้นะครับ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ เมตรได้นะครับผม นะ ก็โดยรวมแล้วสภาพโดยรวมก็มีริ้วรอยทั่วไปนะครับ ก็ยังสวยอยู่นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เล่นได้นะครับตัวนี้ ราคาก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ สนใจก็ต่อรองกันได้อีกนิดหน่อยไม่เยอะนะครับผมนะ พวกนี้มีกำไรมีแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่ามีไม่มากนะ อันนี้ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมนะ ขายของต้องมีกำไรนะครับนะ ใครบอกไม่มีกำไรไม่ใช่นะครับ นะ ขายของต้องมีกำไร